สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thanapha Chindakham เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ ปวช สองทับหนึ่ง แผนกช่างยนต์ จากเทคนิคราชบุรีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องระบบรองรับน้ำหนักของรถจักรยานยนต์ค่ะ อันนี้คือโช้คหน้านะคะ เป็นแบบ telescopic ค่ะ ส่วนอันนี้คือโช้คหลังนะคะ เป็นแบบ swing arm ค่ะ หลักการทำงานของรถจักรยานยนต์ โช้คหน้านะคะ ด้านในจะมีลูกสูบ แกนโช้ค สปริง แล้วก็น้ำมันค่ะ เมื่อมีแรงกดมาที่โช้ค น้ำมันจะเป็นตัวช่วยซับแรง และสปริงจะเป็นตัวช่วยผ่อนแรงไม่ให้ลูกสูบทำงานมากเกินไปค่ะ ส่วนโช้คหลังนะคะ จะมีสปริงกระบอกโช้ค ในกระบอกโช้คจะมีลูกสูบ ซึ่งเชื่อมอยู่กับแกน เมื่อรถของเรามีแรงกดลูกสูบที่อยู่ในกระบอกจะเป็นตัวซับแรง และสปริงจะเป็นตัวซับแรงอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ลูกสูบได้รับความเสียหายมากเกินไป อาจทำให้ซีลรั่วซีลแตกได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ